สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาดูทางมาดูทาง ยายเพื่อนขับรถขึ้นผู้ไหมเพื่อนๆมาเบิ้งมาเบิ้ง จับดีๆจับดีๆ เอาไปถูกวิทยุทำไม ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูยายพรค่ะดูยายพร
เอาทางมันก็ขรุขระเนาะ ขึ้นบนภูเขาเด้อค่ะเด้
ลุยเลยนะคะลุยเลย
อ ข้าง ฝั่งขวานี่ก็เป็นเหวเด้อค่ะพี่น้อง ข้างๆนี่ก็เป็นภูเขาค่ะโอ้ย ไม่ใช่พรจะเป็นจริงค่ะมึงดูนี่
ว่าเอา ยายพรชาแนล
บุก
ยายพรชาแนลจน
ปลาพาเขามา
บุกเป็นด้วยเบิ่งมา ยายพรพามาเอาบุญมาเบิ่งดูพี่น้องบุญเหี่ยวเด่น จับกล้องพวบคักบ่ เตียวเตียวเตียว เบิ่งเด้อพี่น้องมาเอาบุญด้วยพลังงาน ด้วยพลังใจ ที่แก้วกัน
อาจารย์
ก็ว่านั้น พามาหลีกเนาะ นี่กี้มันเงียบพระเดี๋ยวนี้
ป้าดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยทางลงเขาเด้อบาดนี่ คือลงเมื่อคืนเนี่ยคืน แต่สิลงไป ไปวัดไปศาลาเพิ่น
ฟังดูพี่น้อง พระมาคือขี้มาแหย่พระมาสั่นยายพ่อนว่าพระบหลีกเนาะ กระทั่งมันเก็บแคบเบิ่งดูละจ้าข้างนึงก็เป็นเหวเด้อเพื่อนๆข้างนั้นก็เป็นเหวนั่นเห็นบ่ จะเลียนแบบยายพ่อเด้อเพื่อนๆเมื่อนึงขับรถเมื่อนึงจับกล่อง
อยู่พุ่นน่ะสั้นทีหลีทีหลีลงไป
ห้ามลอกเลียนแบบนะคะทำได้เฉพาะยายพร
โอ้ย โอ้
ห้ามลอกเลียนแบบนะคะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
ยเบิ่ง อืม เป็นบุญหลายเด้อได้มาเห็น มีบุญบ่มาฮอดเด้อคือ น้ำหอม ลงน้ำหอม สัวสิขึ้นมาฮอดนี่ได้นี่ทางนี่ทุลักทุเลเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดเขาฮอดศาลาเพิ่น
คนใดทำสูงอยู่ทั้งธรรม
เธอเบิ่งดู
เอาเธอเธอก็
เธอสิไปไสบัดนี้ปิด